สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับ วิธีเปลี่ยนไอ้ยางปัดน้ำฝน บางคนบ่รู้เด้ เดี๋ยวมันเปลี่ยนง่ายๆ นะครับ มันจะมีตัวกดเนี่ย แล้วก็ผู้ใดนะสนใจนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 59 บาทนะครับ ถ้าสนใจกดเข้าไปเบิ่งในติ๊กต็อกของผมนะ กดสั่งซื้อที่ตะกร้านะครับ มาครับ มาเบิ่งวิธีการเปลี่ยนง่ายๆ ครับ ตากล้องมาทางนี้ ครับ มันจะมีสองข้างนะครับ ตัวหนึ่งมันจะยาวข้างระหว่างข้างคนขับ เนี่ย เอาดึงขึ้นมาแล้วก็ ตัวนี้นะครับ เอากล้องมาใกล้ กดกึกตัวนี้ขึ้นมา แม่นบ่ แล้วก็จับปลดนี่ครับ ง่ายมากเลย เดี๋ยวเปลี่ยนตัวหนึ่ง ตัวนี้กะให้มันถูกข้างนะครับ นี่ก็กดคือเก่า กดนะครับ ไม่ มัน ตัวนี้ใส่นะครับ กด นี่เห็นไหม สอดเข้าทางนี้แล้วก็ค่อยดึงมาทางนี้ครับ ดึงมาทางนี้แล้วกดกึบนี่ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวตัวที่สอง โอ้ อยู่เพิ่นคือเก่าแล้วครับ กดข้างๆ นี่ครับ ต้องกดแฮงๆ แน่ดิครับเนี่ย ผู้หญิงก็เปลี่ยนได้ กดแล้วก็รูดตัวนี้ลงมาครับ รูดตัวนี้ลงมา เอาตัวนี้ออกกันเด้อ ยางรองครับเนี่ย แล้วก็กดคือเก่าครับ จึ๊ก กดเหมือนเดิม ดู เนี่ย สอดเข้ามานี่แล้วก็ดึงขึ้นสิครับ ดึงขึ้นนี่ได้แล้วครับเนี่ย กดลงไปครับ เสร็จสิ้น ง่ายหลาย ผู้หญิงก็เฮ็ดได้นะครับ ถ้าคลิปนี้ก็มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอบคุณครับ